กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีปรรทุกฐานที่ขับมหัศสมซ่องน้องขำาเด้อพี่น้องเลยปุบป่วนแค่เก่าเนาะไปทางไหนทางัหนบ่มากับน้องนำพลพี่น้องเหมือนเลยเนาะมาพี่น้องตอนนี้กำลังลุงน้องพี่น้องเลยลุงหาป่าพี่น้องหาปูหาป่าเนาะมากับข้าวปูแน่้าผลหวานให้ แมนฮับปูอ bon. ้าวปลุกอีกแล้วแมนฮับปูฮับปลาพี่น้องเอ้นางบอมบ้าเหรนางบอมติแเร์บอแคร์ต้นเด้ในในเฮือนนะแคในน้อยนะฮับปลาพี่น้องเอ้บุ๊คว่าสิได้หรือเปล่ามันหยิบ่เดชนางบอมก็เก่งกระลีตึ๊กปลากระไรผู้ ได้ป่ะมีปลาแถวนี้น่ะมันขึ้นมาเรื่อยๆโอ้ปลาคลองได้สินาะคุณยายเราขึ้นมึงนึงเร้ววาได้อยู่เรื่อยๆวานเลาะพังแหน่แกขึ้นมันขึ้นทดสายหลือน้ำปุ้ยวานนี่แถวนี้แนะนำนิ่มพอดูขื่นเล่นมาฮะสบายดีพี่น้องอ้าวตกใจมากเลยมันเลื่อนเนาะ เจ้จอดรถไว้ยี่ทึงพี่น้อะได้ไลแล้วรุ่นพี่น้องเอ้ยน้องน้ำพนสอนแล้วรุ่นก็ติ๊บขาวเลยัง,ออยงถือติบขาวถือแจมมากินอ,นนอาปูเห็ดแง,ง,งกันนะคือเอา,าุันก เพตมค่ะปพิ่น้าผดอยเป็นตม่วนนะมาดน้ำแห้งเยอะบ่เออเป็นอะไบอมเน้ำน้ำมันอยู่บ่อ๋อมาได้เห่นหาป้าบนะ

ันนั้ำซอน้ำตีน้ำซอลงมาลูคลิปดูคลิควาำมาละคับตรงนี้ดูท่านน้องอ๋องเหตุใดเลยคุณเตึกปลาพี่น้องเลยตึกปลาแม่น้ำโขงตึกปลาใสหัวน้องปลาแม่น้ำโขงขึ้นมาลงไปนี่ปู่บอ๋อ โอ้ยกอบู้ยตัวใหญ่เนาะป้าพี่น้องนักงนังสือสอนพี่น้องเลยได้อปะเนาะรอรุ่นต่อไปพี่น้องผู้ว่าสิได้รึเป่า ไดบ้าเดตยวเตอดเอคนนะนังบํอบได้ซะนะนางบ๊อมันขึ้ลอยดินเซยนี่เบื้องล่างรุ่นปูคนตึกเพียนงเอ้ล่ารุ่นเด้อมาเสียดาหรือเปล่าน้อ ได้แล้วนะเอาน้ำผ yeah. ูเอาน้ำผ like ูสอนน้ำบอมนอะได้บ่ปูอะไรกามว้อยขี้เด้ขี้มูขี้มูเต้ก็เล้าแล้วรุ่นพี่น้องกยเพิ่นตึกจคสิได้เลบอนาะ อุ้ยปูงมไมไรก็ได้สะโอ้โพอนุ่งมากก็ได้ได้พี่น้องเอ้ยพอนุ่งมากร็ได้ปลาเนาะเจ้าเจ้าเหตุจนมนเอเละนะมันน้องกับุ้ยขุนกรเดอะแหมบอมหลินยู่ทั้งพุูดได้อีปุ่ณ เราลุ <ar> oh. Oh. Oh, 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 ้น so พี่น้องกว่าสิได้เรือบอลนี่เอาขึ้นมาบบบนี้วิธีสอนกุ้งพี่น้องเอ้ยก็สิประมาณนี้นะสอนแบบถอยหลังสอนแบบไปหนาได้สอนถอยหลังพอแลอวลุงตาออกมาเบิ่งดู อไบ้า้าน้นปลาม้ีนไม่เกขดวันน่ะมันมาแต่ไหน่ะน้ำหวยได้ลงสู่คลองเด่ ทำหวยไรลงคงองกินปลาพี่น้องกินข้าวหวยข้าวปลาได้บอ่อทั้งนั้นนะได้บอ่อกุ้งนะได้ไปเพี่น้องมาสอนกุ้งน้ำกันเด้อพี่น้องเอาาย้ยตัดเนื้็ตัดเจียงก็ตัดทู ปลาผัวยพี่น้องเอ้ยแกงแรกนะพี่น้องใช่พี่น้องลงมาสอนกุ้งนะมาเบิ่งมาชมน้ำกันเลยจ้ามีไผรในพี่น้องชื่อหน้าเยอะมีใครในนะ้นองน้องบอมกามาเด้อน้องบอมเปิดตู้กั <c oughs> นหน่น้องบอมกามา

กเคยดับแล้วให้เดือดนะชาวบ้านไหมอยากินอย่ามีแต่เห็ดปวกอ้เมื่อนี่ฮัก็เลยเปลี่ยนบรรยากาศข้าพี่น้องลงมาหลอกเมน้ำโขงม่อสอนอีตาโวยัไก่ก็ไปน้ำโขงกับบ่ในไก่พีน้องเด็ก็ไ่เองไม้พี่น้องนี่เจิดเตอ วันนู้นบะนุ๊กที่จับมันนั่งด้วยถุงลุงเห็นอยู่บ่น้ำพลังโซนนี่ลุงแม่อะไรลุกแล้วน้องบอมเพียร์ยังนะ เมื่อไปเบิดมือว่เห็นจะโจนนแปลงเนี่เทงใที่สอนจะเชื่อหนีเลยพี่น้องคุยไทยไปเชื่อหน่กับไปกับมาป้องไก้เยอะบอกม่ส้งงมปลาปรู้ตลอไม่แก้พีเลยสองสามสิบเออเอาสะกวกาปิ้ิกินละวตอนนี้กำลังลงมือสิกินพี่น้องเลยพองมาแ่บๆพี่น้องแ่บป่ะ แม่นัวนัวแกะแก่ไม่เอาคะก็ป่ายังไงยังฮองแม่ยิ้มเขาป่าใหไงเรื่องน้องเรื่องป่าป่าคองปลาปงไงมันได้่ป่านีแหลคนบ้านโคหากพิ่น้องเอ้ยคนบ้นโคหากลินปลาทั้งนี้ะมอยตัวไงคือเขายมผมมีมิตามินตัวตัวนนะหนหกินปลาน้อย อกเป็นแาเนคพี่น้องเอ้ยได้หอมไผ่หอมมันอือไดหอมไผหอมมันคือบกไกคือบกคือบกก่ข้ในต้องนั้อือทันใหคนเมื่อะปูบ่อือ ให้ซื้อมาก่อนกันนะคจักเคยมาหาหน้าไอ้ถ้าร้องก็งไปเออย่า้าไม่กินคุณซาผันไอ้กล่องพี่ตองเอ้กุณซาสผันไอ้กล่องมีตหัวกระพู่อืม

แมนบ่ซื้อวันสายเฮ้ยเสบบอยังมียังเหมยแจวจุแจวกระเดกเข้มนเข้มแล้วอิ่วเข้มบัดเข้มกระเดกเข้ากระซิบเลยนวลมันแป็นแดงๆ ป,ป,ปูแผ่นเตกพี่นังเลยพ่อหัวสด้ยแล้วบ่านอะฮาน้ไม่ปูกยาเลยเซฟแซบกินข่าวอยู่ป่าต้องแซบเน่นอนแซบอยู่บ่าแ้วสำตาลเขียนมาเลยนนในกระตนนั่นกุ้ง กุ้งเง้กุ้งคลองแม่พี่น้องเย้ยตัวบางใหญ่นะนอะไรพี่น้องคืนนี้ิแนเ่าพาจากพี่น้องไปก่อนเดอ้อพักบึงพักส้มต่อไปพี่น้องสบายดีเดอ้อส,สบายดีพี่น้อง